สวัสดีตอนเช้าครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดักกุ้งนะครับ ไปลองดักกุ้งดูนะ วันนี้ก็จะใช้แต่ขนมยูโรเพียวๆดูนะครับ เป็นเหยื่อดักกุ้งดูนะครับ หอมมาก หอมมาก ไม่ดักแต่กุ้ง คนก็หิวนะครับ คนก็อดใจไม่ได้ วันนี้ใช้ขนมหนึ่งก้อนนะครับ ไปลองดักดูก่อน ของใหม่นะครับ นี่เสร็จแล้วนะฮะ ช่องกุ้งก็จะเข้าทางนี้นะฮะ ไปติดตามกันดูนะครับ เอาใส่ข้างใน เป็นขนมยูโรเค้กนะครับ เป็นเหยื่อล่อวันนี้ เราจะไปใส่ดูช่วงนี้ก็ ขณะนี้ก็เวลาอยู่ที่ สามโมงเช้านะครับ ปกติเห็นเขาใส่กลางคืนนะครับ วันนี้เราจะไปลองใส่กลางวันดูนะครับ ว่าจะได้กุ้งหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปติดตามดูกันนะครับ ไปกันเลยนี่นะครับ อันนี้เป็นที่ดักกุ้งใหม่นะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะครับ วันนี้เรามาทดสอบดูนะครับ ว่าจะกุ้งจะเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ รอติดตามชมดูกันนะครับ วิธีการใส่แบบง่ายๆนะครับ ตอนเที่ยงเราก็จะมาดูนะครับ วันนี้เราใช้อาหารเป็นยูโรเค้กนะครับ เป็นขนมนะครับ ผ่านไปสองชั่วโมงเราก็จะมาดูนะครับว่าจะมีกุ้งเข้าหรือเปล่านะครับ ทดสอบอาหารนะครับ เป็นยูโรเค้กนะครับ สรุปได้แต่ปลาซิวนะครับ ปลาซิว มีกุ้งอยู่สองสามตัวนะครับ ปลาซิวแล้วก็กุ้งสองสามตัว ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ แต่ไม่เข้าเยอะ แสดงว่าแถวนี้ไม่มีกุ้งนะครับ นี่เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ภารกิจวันนี้ล้มเหลวนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ ดูว่าเราจะได้กุ้งหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ